7 พฤติกรรมของผู้ชายที่น่ากลัวในความสัมพันธ์ บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ผีไม่ใช่ความมืด แต่เป็นปีศาจในคราบของคนที่เรารัก เพราะคนที่อยู่ใกล้เราที่สุดคือคนที่มีอำนาจทำร้ายใจเราได้ลึกที่สุด คุณเคยไหม อยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้สึกอึดอัด หวาดระแวงแต่ก็พูดออกมาไม่ได้ วันนี้ผมมาจะพาคุณไปสำรวจ 7 พฤติกรรมของผู้ชายที่น่ากลัว ที่มากับการบั่นทอนหัวใจและค่อยๆ ดับไฟในตัวคุณ ฟังให้จบแล้วลองดูว่า คุณเจออยู่ไหม 1. ผู้ชายที่ชอบควบคุม ห้ามแต่งตัวห้ามคบเพื่อนห้ามโพสต์รูปคู่ห้ามคิดต่าง ถ้าคุณต้องเปลี่ยนตัวเองทุกอย่างเพื่อให้เขารู้สึก ปลอดภัย แบบผิดๆแสดงว่าเขาไม่ได้รักคุณจริงๆหรอกเขารักตัวเอง แต่แค่อยากครอบครอง คุณ ถ้ายังอยากลองอยู่ต่อ พูดตรงๆว่าการห้ามมันไม่ได้ทำให้เรารักกันมากขึ้น แต่มันทำให้เราเหนื่อยและไม่รู้สึกเป็นตัวเอง ลองตั้งขอบเขตเช่น เราเคารพความรู้สึกเธอแต่เราก็ขอเป็นตัวของตัวเอง ควรเลิกไหม ถ้าเขายังยืนยันจะควบคุมโดยไม่สนใจความรู้สึกคุณ ต้องเลิกครับ เพราะผู้ชายแบบนี้ต้องการกดคุณให้ต่ำลงเพื่อให้เขารู้สึกเหนือกว่าและนั่นน่ากลัวกว่าที่คิด 2. ผู้ชายที่อารมณ์รุนแรง ขึ้นเสียงง่ายหงุดหงิดใส่ปาข้าวของหรือขู่ทำร้าย คุณไม่ใช่กระสอบทรายของใคร ถ้ายังอยากลองอยู่ต่อ พูดตอนเขาใจเย็นว่า เรารับไม่ไหวกับการถูกทำร้ายทางอารมณ์แบบนี้ แนะนำให้เขาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ถ้าเขายอมรับว่าตัวเองมีปัญหา ควรเลิกไหม ถ้าเขาไม่เคยขอโทษไม่เคยคิดแก้ไขและทำให้คุณ กลัว ต้องเลิกทันที เพราะวันนี้เสียงดังวันหน้าอาจถึงขั้นลงไม้ลงมือ แล้วคุณจะรอถึงวันนั้นทำไม 3. ผู้ชายที่หลอกลวงโกหกซ้ำซาก เรื่องเล็กก็โกหก เรื่องใหญ่ไม่ต้องพูดถึง คุณไม่ควรต้องใช้ชีวิตกับความระแวง ถ้ายังอยากลองอยู่ต่อ บอกไปตรงๆว่า ความสัมพันธ์ที่ไม่มีความจริง มันไปต่อไม่ได้ ขอความโปร่งใสแบบไม่ต้องอ้อม ควรเลิกไหม ถ้าเขาโกหกแบบไม่มีสำนึกและยังทำซ้ำๆต้องเลิกด่วนเลยครับ เพราะคนที่โกหกจนชินเขาจะทำให้คุณไม่เหลือความเชื่อใจในตัวเองเลยครับ 4. ผู้ชายที่ชอบบั่นทอน พูดจาประชดถากถางวิจารณ์รูปร่างหน้าตาทำให้คุณรู้สึกไร้ค่า แทนที่จะรู้สึกเป็นคนรัก แต่กลับรู้สึกเหมือนเป็นตัวตลกในสายตาเขา ถ้ายังอยากลองอยู่ต่อ พูดตรงๆว่าคำพูดเธอมันกัดกินความมั่นใจในตัวเรา ดูว่าเขาขอโทษไหมหรือแค่เฉยเมย ควรเลิกไหม ถ้ายังพูดบั่นทอนซ้ำๆต้องเลิกทันที เพราะผู้ชายที่รักคุณจะไม่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า แม้แต่นาทีเดียว ปากเสียนักก็อยู่คนเดียวไปเหอะ 5. ผู้ชายที่ติดการพนัน หมดเงินหมดสติหมดคุณค่าทางจิตใจ ถ้ายังอยากลองอยู่ต่อ ถามเขาว่า เธอรักเราไหม แล้วรู้ไหมว่าการพนันมันทำร้ายเราแค่ไหน แนะนำให้บำบัดหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ควรเลิกไหม ถ้าเขาไม่คิดจะหยุดและยังทำให้คุณเดือดร้อนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ต้องเลิก เพราะสุดท้ายคุณจะไม่ใช่แฟนแต่เป็นเครื่องมือรองรับหนี้สินต้องใช้หนี้แทนเขาในอนาคต 6. ผู้ชายที่ทำให้คุณรู้สึกผิดตลอดเวลาเพราะเขามีอีโก้สูง ทุกเรื่องกลายเป็นความผิดของคุณ เขาเป็นเหยื่อส่วนคุณคือ ต้นเหตุของปัญหาเสมอ ถ้ายังอยากลองอยู่ต่อ หยุดขอโทษในสิ่งที่คุณไม่ได้ผิด ถามตัวเองว่า ถ้ารักเราทำไมเราต้องเป็นฝ่ายผิดตลอด ควรเลิกไหม ถ้าเขาใช้ความรู้สึกผิดเป็นเครื่องมือควบคุมคุณ ต้องเลิกเถอะ เพราะความรักไม่ใช่ศาลและคุณไม่ใช่จำเลยครับ 7. ผู้ชายสองบุคลิกหรือนักดื่มตัวยง ตอนเมาคือปีศาจพอส่างก็คุกเข่าขอโทษ แล้วไม่นานก็ซ้ำอีกวนลูปนรก ถ้ายังอยากลองอยู่ต่อ เขาต้องยอมรับปัญหาและเข้ารับการบำบัดจริงจัง ควรเลิกไหม ถ้าพฤติกรรมรุนแรงยังเกิดซ้ำแม้จะสัญญากี่ครั้งก็ตามต้องเลิกทันที เพราะคุณไม่มีหน้าที่ต้องรอให้เพื่อเขา ดีขึ้นในอนาคต ขณะที่คุณเจ็บในปัจจุบัน ทุกข้อที่กล่าวมานี้คือพฤติกรรมที่ผู้ชายไม่ได้ให้เกียรติคุณเลย ลองถามตัวเองว่าทำไมคุณต้องทนอยู่ รออะไร เพื่อจะให้เขาเปลี่ยนหรือ คุณอาจจะต้องรอตลอดชีวิตเลยนะครับ สรุป ถ้าความสัมพันธ์ทำให้คุณต้อง ฝืน ต้อง กลัว ต้อง กล้ำกลืน อย่ารอให้เขาเปลี่ยน แต่เปลี่ยนตัวเองให้กล้าเดินออกมา ดีกว่าครับ แล้วคุณล่ะ เคยเจอผู้ชายแบบไหนใน7แบบนี้บ้าง หรือกำลังเผชิญอยู่กับอะไรในความสัมพันธ์ที่คุณไม่กล้าพูดออกมา มาคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Sunnie Quinn จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้ที่ช่วยให้คุณมองความรักแท้จริง ชัดขึ้นและกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองกล้าปฏิวัติขึ้น แล้วเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่บั่นทอนจิตใจและร่างกาย ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ทุกๆคอมเมนต์ของท่านคือแรงบันดาลใจของเราครับขอให้คุณมีความสุขทุกๆวันสวัสดีครับผม